พบกับรายการทอล์กกัน ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทอล์กกันวันนี้คุยกับโบกัสซุปตานั่นเองค่ะ แน่นอนว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรา special มาก ๆ เพราะว่าเขาเป็นแชมป์ของการประกวดร้องเพลงจากหลากหลายเวทีนะคะ และที่สำคัญเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่ไฟแรงมาก ๆ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้องโอเชียนธนนนท์เข้าสู่รายการค่ะ สวัสดีค่ะ นี
คร่ับ
ก่อนอื่นได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้องโอเชียนก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนกันในรายการ ก่อนอื่นน้องโอเชียนแนะนำตัวกับแฟนๆรายการหน่อยนะคะ
สวัสดีนะครับผมก็น้องโอเชียนนะครับชื่อจริงชื่อว่าเด็กชายธนนนท์เมธาจิติพันธ์นะครับมีอายุสิบเอ็ดขวบครับ
โอ้สิบเอ็ดขวบเองเหรอ เห็นบอกว่าล่าสุดเพิ่งมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยทำเพลงขึ้นมาชื่อเพลงอะไรนะคะ
ครับ เกิดหลังพี่เป็นแฟนได้ปะครับ
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาคุยในเรื่องของซิงเกิลเพลงถามก่อนดีกว่า จุดเริ่มต้นที่เราแบบชอบร้องเพลงเลยคืออะไรคะ
ก่อนอื่นเลยนะครับตอนเมื่อก่อนนะครับผมชอบสวดมนต์นะครับ
ตอนสวดมนต์นี่เหมือนตอนเด็กนะ
ใช่ครับและการสวดมนต์ของผมนะครับเปรียบเสมือนการร้องเพลงครับบทสวดมันเหมือนการร้องเพลงผมก็ เริ่มไปเรียนร้องเพลงขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อตอนแรกชอบจากการสวดมนต์ก่อน แล้วก็สวดแบบออกเสียง จากนั้นก็ไปเรียนร้องเพลง
ใช่ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างตอนเรียนร้องเพลงตอนนั้นรู้สึกว่าเราชอบการร้องเพลงมากแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นผมก็ชอบมากๆเลยครับตอนนั้นยังไม่เคยแบบลงประกวดเลยครับยังไม่เคยร้องเพลงประกวดเลยครับ
อื ม อ่ะแล้วความรู้สึกตอนประกวดครั้งแรกให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเป็นยังไงบ้างจำได้ไหมตอนนั้นกี่ขวบ
ตอนนั้นประมาณเก้าขวบกว่าๆครับ
อ๋อเก้าขวบกว่า ตอนนั้นที่ตัดสินใจประกวดร้องเพลงนี่หมายถึงว่าเราไปเรียนร้องเพลงไปร่ำเรียนจนรู้สึกว่าเอ้ยเราเก่งแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ เอ่อจริงๆแล้วผมก็อยากลองดูครับ อยากลองไปแบบ
อ๋อ
พัฒนาตนเองครับ ไปประกวดบ้างครับ
เวทีแรกที่ประกวดเป็นไงบ้าง ตอนนั้นชนะไหมคะ
ก็ชนะครับ
ชนะเลยเหรอ โอ้โห
ครับ
ตบมือเลยนี่ จากนั้นก็ถือว่าเป็นเด็กเป็นสายประกวดเลย ประกวดมาเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ
ในเรื่องของการร้องเพลงเป็นแบบการใช้พลังเสียงอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อ่ะน้องผ่านเวทีประกวดอะไรมาบ้างจำได้ไหมคะ
ผมผ่านรายการ W Copa ครับ World Championship of Performing Arts ซึ่งผมไปประกวดที่อเมริกาครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
และรายการเซี่ยงไฮ้ครับ Asia Festival ครับ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็เห็นบอกว่าอ่ะแล้วมีอีก
กำลังมีรายการข้างหน้านะครับ ไปประกวดที่เซี่ยงไฮ้เอ่อเซี่ยงไฮ้สิ้นเดือนนะครับ
ที่จะที่ที่จะถึงเนี่ยนะใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้เวลาทุกครั้งที่เวลาเราไปประกวดร้องเพลงอะค่ะ น้องโอเชียนเตรียมตัวยังไงคะ
ต้องงดใช้เสียงหนึ่งวันครับ
เอาจริงเหรอหมายถึงว่าสมมติว่าอ่ะเรารู้ว่าพรุ่งนี้เราประกวดใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เราจะไม่พูดกับใครเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็ต้องกินน้ำอุ่นอะไรอย่างงี้ห้ามกินน้ำเย็นอะไรอย่างงี้เป็นไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเราใช้เสียงวันประกวดเราจะไม่มีเสียงเลย
มันจะเสียงแหบครับ
เอาจริงเหรอ
ใช่
อ่ะวันนี้มาอยู่กับเราในรายการนะคะ วันนี้มีเสียงไหมคะวันนี้
มีครับ
ปกติร้องเพลงสากล
ใช่ครับ
อ่ะขอสักนิดหนึ่งได้ไหมท่อนหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับ ผมก็เอาเพลง I'm Telling You มาร้องนะครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะมองกล้องนี้เลยค่ะลูก
And I am tell you I'm not going. See, you're the best man I'll ever know. There's no way I can ever, ever go.
โอ้โห นี่ขนาดเช้าๆนะคะ ตัวพี่ประกันเองยังไม่มีเสียงเลยตอนนี้เนี่ย เอาพลังมาจากไหนเนี่ย
ก็ต้องแบบตื่นให้เช้าๆครับ เพราะเสียงมันจะได้มาตอนที่สัมภาษณ์ครับ
อืม
ต้องตื่นอย่างน้อยก่อนสองชั่วโมงครับ
เห็น เห็นบอกว่าก่อนประกวดร้องเพลงเนี่ยเคยไปร้องเพลงเปิดหมวกมาด้วย
ใช่ครับที่ถนนคนเดินตลาดใหญ่ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต อ๋อน้องเป็นคนภูเก็ตอันนี้พูดภาษาใต้ไหมคะ
ใช่ครับ <laughs> จริงๆแล้วเป็นคนกรุงเทพแต่ย้ายมาภูเก็ตครับ
อ๋อตอนนั้นหกขวบอะจำได้ว่าไปร้องเพลงเปิดหมวก
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างพอเราได้เงินจากการที่เราใช้ความสามารถของตัวเอง
ตอนนั้นก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับ
ได้เยอะไหมได้เงินเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
อ๋อไปถึงว่าเราก็แบบไปร้องเพลงสากลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ กับโกตะครับ
อ๋อแล้วเงินที่ได้มาไปไหนคะ
ให้โกตาครับเพราะว่าโกตาให้ผมร้องเพลงอยู่จุดนั้นครับ
หมายถึงว่าเงินที่เราร้องมาทั้งหมดเนี่ยอ่ะเราไปยืนโกตานี่ก็คือเจ้าของร้าน
เจ้าของเอ่อแบบ
เจ้าของพื้นที่
เขาเขาเล่นเขาเล่นกีตาร์กับผมครับแบบกีตาร์แล้วผมก็ร้องเพลงครับ
อ๋อ แล้วเราไม่เอาเงินสักบาทเลยเราให้เขาหมดเลย
ใช่ค่ะ
หมอหมายถึงว่าเราอ่ะก็ได้มีการเขาเรียกว่าใช้ความสามารถของตัวเอง แต่ว่าความสุขก็ให้ให้คุณผู้ฟังไป ส่วนรายได้ก็ให้พี่เขาที่เล่นกีตาร์กับเรา
ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้เก็บไว้เลย
ไม่ครับ
รู้สึกยังไงที่ได้มีการแบ่งปันตอนนั้นนะคะ
รู้สึกก็รู้สึกแบบดีใจครับที่อย่างน้อยเขาก็ให้เรามาร้องจุดนั้นครับ
อืม แล้วทุกครั้งที่เวลาไปประกวดร้องเพลง เราชนะทุกเวทีเลยไหมคะ
ก็มีบางก็ชนะบ่อยครับแต่บางครั้งก็แบบได้รางวัลที่สามบ้างครับแบบนั้น
แต่ไม่เคยแพ้เลย เคยไหมเคยไหมเคยไม่เข้ารอบไหม
มีบ้างนิดนึงครับ
แล้วเวลาที่เราไม่เข้ารอบหรือได้ที่สามอะไรเงี้ยเราให้กำลังใจตัวเองยังไงอะว่าเฮ้ยทำไมเวทีนี้เราไม่ชนะอะไรเงี้ย
ก็ต้องพัฒนาตนเองต่อไปครับเพราะว่าวันนี้เราอาจจะร้องไม่ดีครับ
อืมแล้วเวลาไปประกวดร้องเพลงต่างประเทศเนี่ยประหม่าไหมน้องโอเชียนกลัวไหม
ก็กลัวคู่แข่งขันที่ต่างประเทศเขาเก่งมากครับ
เก่งไหมเอาเยาวชนที่อยู่ต่างประเทศที่เป็นแบบนานาชาติเนี่ยเขาก็มีความสามารถหลากหลาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
และอย่างเราเป็นตัวแทนเยาวชนของประเทศไทยเขาเขากลัวเราไหมน้องโอเชียน
ไม่น่าจะผมกลัวเขามากกว่าครับ
อย่างนี้เวลาไปอยู่ในเวทีโลกอย่างเงี้ยเราได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจอเยาวชนที่มีความชอบเหมือนกับเราเราก็ได้เพื่อนใหม่ไปด้วยไหม
ได้ครับ
ก็ได้เพื่อนไปด้วย
ใช่
ความฝันสูงสุดอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นดารานักร้องครับอยากมีชื่อเสียงครับ
อ่ะตอนนี้ก็เป็นแล้วนี่ตอนนี้ก็เป็นศิลปินแล้ว
ครับ
ก็คือรวบรวมจากการที่เราเนี่ยประกวดร้องเพลงมาบ่อยๆจนได้มาออกซิงเกิลเป็นของตัวเองออกซิงเกิลได้ยังไงคะน้องโอเชียน
ครับ ผมประกวดมาใช่ไหมครับผมอยากทำอะไรที่เอ่อแยกทางไปอีกแบบหนึ่งบ้างครับคือการออกซิงเกิลของตัวเองครับเพลงเกิดหลังพี่เป็นแฟนได้ปะครับ
โอ้โหอะเกิดหลังพี่เป็นแฟนได้ปะแล้วเราเข้าใจความหมายไหมมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เขาพี่พี่พี่ตอนถ่ายมีเขาก็จะบอกความหมายเขาให้ผมทำยังไงครับ
อ๋อก็คือหมายถึงว่าอ่าในเรื่องของ storytelling ก็คือเกิดหลังพี่ก็คือมาเป็นแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วปกติเราจะร้องเพลงสากลแต่ว่านี้เราทำซิงเกิลเพลงออกมาเป็นเพลงไทย
ครับ
เพลงนี้เราต้องใช้พลังเสียงอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ไม่ค่อยครับ
ก็เป็นเพลงสบายๆอ่ะนี่ไงเรามี
ใช่ครับ
เอ็ม วี นี่ไงอันนี้เหรอผู้หญิงคนนี้เหรอคะเกิดหลังพี่เป็นแฟนได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อันนี้คือใครนะคะน้องโอเชียน
พี่ใบเฟิร์นครับ
อ๋อก็คือเอาเขามาเล่น เอ็ม วี กับเราด้วย
ใช่
เป็นยังไงพอเราได้เห็นผลงานของเราครั้งแรกว่าเรามีเป็นมีซิงเกิลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจค่ะ
ค่ะแล้วเพลงนี้ร้องยากไหม
อืมร้อง จริงๆแล้วสำหรับผมมันยากนิดนึงครับเพราะจากที่ผมร้องแนวประกวดมันต้องฉีกแนวไปทาง
คือร้องประกวดมันต้องแบบว้าอะไรใช้ใช้พลังเสียงเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าเพลงนี้เป็นแนวแบบสบายๆลองให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ ไม่มีเงินผ่อนก็เลยเป็นหนี้ไม่มีเงินก่อนเพราะขยันนะผิดที่ก็แค่เกิดก่อนก็เลยเป็นพี่ถ้าเกิดหลังพี่เป็นแฟนได้เปล่า
โอ้โห เป็นไงบ้างหลายๆคนชื่นชอบเพลงของเรารู้สึกไงบ้างคะ
ผมก็รู้สึก ภูมิใจในตัวเองครับว่าตัวเองทำให้คนอื่นชอบเพลง เอ็ม วี ของตัวเองได้ครับ
อย่างนี้จะมีโอกาสทำเพลงที่เป็นเกี่ยวกับการใช้พลังเสียงออกมาในซิงเกิลของตัวเองไหมคะน้องโอเชียน
อาจจะมีในอนาคตครับ
อยากทำไหมอยากทำไหม
อยากอยู่ครับ
ก็คือหมายถึงแบบว่าร้องเป็นแนวแบบเป็นดีว่าแบบใช้พลังเสียงอะไรอย่างนี้เลย
ใช่
ปกติเรามีนักร้องในใจไหมที่เป็นแบบเป็นขวัญใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นักร้องเอ่อสากลนะครับในใจดวงใจของผมนะครับคือวิทนีย์ฮูสตันกับเจนนิเฟอร์ฮัดสันครับ
ค่ะ โอ้โหอ่ะแล้วอย่างศิลปินไทยมีไหม
มีพี่เอ่อพี่ตูนบอดี้สแลมครับวงบอดี้สแลมครับ
อ๋อ ก็คืออยากเป็นแนวแบบร็อกร็อกอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ตอนนี้พอเรามีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วอย่างนี้พัฒงานละครละครแล้วคะน้อง
เอ่อละครละคร
ถ้ามีโอกาสก็รับมา
ใช่ รับครับ
ก็เล่นเล่นละครได้เหมือนกัน
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมขานะคะ เดี๋ยวเรามีซิงเกิลเพลง อะไรนะ
เกิดหลังพี่เป็นแฟนได้ปะครับ
เกิดหลังพี่เป็นแฟนได้ปะสมมุติว่าถ้าเราอยากจะไปรับชมเพลงนี้สามารถติดตามน้องโอเชียนได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
เอ่อ YouTube กับ Facebook สะกดเหมือนกันเลยนะครับ O C E A N T H A N A N O N ครับ Ocean ธนนนท์ครับ
ก็คือสามารถติดตามผลงานน้องได้ แล้วเห็นบอกว่าล่าสุดเลยก็จะเตรียมตัวเป็นตัวแทนประเทศไทย
ครับ
ไปในเวทีนานาชาติ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือที่เซี่ยงไฮ้
ใช่ครับ
อย่างนี้วันหนึ่งเราต้องเราต้องซ้อมร้องเพลงวันละกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซ้อมกับคุณครูครับแบบ
ค่ะ ทั้งวันเลย
เอ่อ วันหนึ่งก็ประมาณอย่างน้อยต้องหนึ่งชั่วโมงค่ะ
มาเอาจริงๆสมมติว่าเราเป็นเยาวชนเนี่ยเราเพิ่งอายุสิบเอ็ดขวบเอง แล้วเวลาว่างเราทำอะไรคะ นอกจากร้องเพลง
ผมก็เล่นกับเพื่อน
อ๋อ ก็มีโอกาสไปเล่นกับเพื่อนๆ ไปวิ่งเล่นอะไรอย่างนี้เหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่ทิ้งความฝัน
ๆใช่ครับ ครับ
ฝันอยากเป็นนักร้องเหมือนกัน
ใช่ครับ
จริงๆอยากจะบอกอะไรกับเยาวชนหน่อยไหมน้องโอเชียนเวลาที่แบบว่า มีเด็กหลายๆคนยังไม่เคยได้ทำเลย แล้วเราได้ลงมือทำแล้วแล้วมันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลองพยายามนะคะถ้าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
เพื่อนๆที่โรงเรียนว่าไงบ้างคะ
ก็ แซวค่ะ
แซวเหรอแซวยังไงเอ้ยเป็นนักร้องอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ ครับ
แล้วก็เป็นศิลปินอะไรอย่างนี้
ครับ
ค่ะอ่ะอย่างนี้น้องโอเชียนอยากให้ฝากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังติดตามน้องโอเชียนอยู่ถือว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์เป็นเยาวชนเพียงแค่ สิบเอ็ด ขวบที่มีความสามารถมากๆนะคะอ่ะฝากให้ทุกคนติดตามน้องหน่อยนะคะ
ฝากติดตามผมได้ที่ช่องทาง YouTube กับ Facebook ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ
อ่ะนี่ไงแล้วเดี๋ยวถ้าน้องมีผลงานอะไรใหม่ๆเราก็จะนำเสนอนะคะสำหรับฝากน้องโอเชียนด้วยแล้วกันค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายรายการนะคะกับ เอ็ม วี เพลงล่าสุดของน้องโอเชียนค่ะนะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยแล้วกันนะคะอ่ะวันนี้น้องโอเชียนพี่โอกัสสวัสดีนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายรายการกับเพลงนี้กันค่ะ
O C
มา
E A N ไม่มีเงินผ่อนก็เลยเป็นหนี้ไม่มีเงินก่อนเพราะขยันและผิดที่ก็แค่เกิดก่อนก็เลยเป็นพี่แต่เกิดหลังพี่อยากเป็นแฟนละกัน Yeah, yeah. Oh, you ready? Shake it now. Yeah, yeah, yeah. ก็ถือว่าถือว่าถือว่าก็ทีหลังก็เลยก็เลยให้นำหน้ายอมตามหลังถูกเรียกไอ้น้องไอ้น้องเรื่อยเป็นหมื่นครั้งให้ซื้อกระเป๋าไว้ซื้อฉันน้องมาเมื่อเป็นคนใช้รู้หรือไม่ว่าผมมันใคร อยู่หรือไอที่มาก่อนกันผมพูดแล้วมันเป็นเด็กไม่ใช่พามาซ้อเซมาเจ็บว่าขนาดของผมมันใหญ่หรือเล็ก Come on baby จะรู้ว่าผมปกป้องคุณได้ Believe me don't worry เป็นได้มากกว่าน้องชายไม่มีเงินผ่อนก็เลยเป็นหนี้ไม่มีเงินก่อนเพราะขยันผิดที่ก็แค่เกิดก่อนก็เลยเป็นพี่ถ้าเกิดหลังพี่อยากเป็นแฟนละกัน Yeah, yeah. Oh, you ready? Shake it now. Yeah, yeah, yeah. จะยกจะยกจะยกใจให้หมดลังจะไปจะไปจะไปให้หมดกระเป๋าตังค์รู้ว่าไอ้น้องที่เธอเรียกมันแอบหวังว่าสักวันหนึ่งจะถึงเวลาเปลี่ยนสถานะ
ถึงผมเป็นน้องกันแต่ขอร้องว่าอย่ามาหยาม มีแฟนหรือไม่อะถ้าพี่ชายอะผมจะไม่ถาม ถ้าผมจะชอบต่อให้หมอบหรือต้องเดินตาม ผมก็จะมอบชีวิตให้ให้ถึงขอบสนาม
รู้หรือไม่ว่าผมมันใคร อยู่หรือไอที่มาก่อนกันผมพูดแล้วมันเป็นเด็กไม่ใช่พามาซ้อเซมาเจ็บว่าขนาดของผมมันใหญ่หรือเล็ก
อ้าว
Come on baby จะรู้ว่าผมปกป้องคุณได
มาลองดูไหมอ่ะ มาดูใจผ้มก่อน
Believe me don't worry
เชื่อผมเด้
เป็นได้มากกว่าน้องชาย
เอาเอา
ก่อนก็เลยเป็นหนี้ไม่มีเงินก่อนเพราะขยันผิดที่ก็แค่เกิดก่อนก็เลยเป็นพี่ถ้าเกิดหลังพี่อยากเป็นแฟนละกัน
ไม่มีเงินพอแล้วก็เลยเป็นหนี้ไม่มีเงินก่อนเพราะขยันผิดที่ก็แค่เกิดก่อนแล้วก็เลยเป็นพี่ถ้าเกิดหลังพี่เป็นแฟนละกัน เหนียวก็ไปอาบน้ำสิลูก อ่ะบอกเหนียวก็ไปอาบน้ำ
เงินผ่อนก็เลยเป็นหนี้ไม่มีเงินก่อนเพราะขยันผิดที่ก็แค่เกิดก่อนก็เลยเป็นพี่ถ้าเกิดหลังพี่อยากเป็นแฟนละกันไม่มีเงินผ่อน I'm so sorry ไม่มีเงินก่อน have to be lonely ก็แค่เกิดก่อน I am nobody ถ้าเกิดหลังพี่อยากเป็นแฟนได้ป่ะ
เจอกันนะจ๊ะ
ไม่มีเงินผ่อนก็เลยเป็นหนี้ไม่มีเงินก่อนเพราะขยันผิดที่ก็แค่เกิดก่อนก็เลยเป็นพี่ถ้าเกิดหลังพี่อยากเป็นแฟนละกัน
พบกับรายการทอล์กกัน